สวัสดีครับ พบกับผมน้องบอยครับ จะมานำทุกท่านออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกมวยไทยครับ ไปชมกันเลย ออกกำลังกายพร้อมกันนะครับ Let's go อันดับแรกครับผมท่าแรกนะครับ เราจะเริ่มจากการย่ำเท้านะครับ ย่ำเท้าซ้ายก่อนเลยนะครับผมซ้ายซ้ายซ้ายคราวนี้แกว่งมือด้วยครับซ้ายซ้ายเยี่ยมฮะ แกว่งมือไปด้วยเลย เยี่ยมครับ ท่านี้เราทำทั้งหมด30วินะครับย่ำเท้า30วินาทีนะครับท่าที่2นะครับ ท่าที่2จะเป็น heel touch นะครับ heel touch คือการใช้ส้นเท้านะแตะไปด้านหน้าครับท่านี้เลย นะครับเริ่มจากเท้าซ้ายนะครับ ท่านี้30วิเช่นเดียวกันนะครับผม30วินะครับ พอครบ30วิแล้วนะครับเรายกมือขึ้นสูงระดับเหนือหัวครับเริ่มจากเท้าซ้ายแตะนะครับ ชูมือขึ้นแบบนี้นะครับ เยี่ยมฮะ นะครับพอชูมือครับครบ30วินะครับระดับเหนือหัว30วิแล้วนะครับต่อไประดับกลางครับก็คือระดับอกนั่นเองดันออกไป แบบนี้เลยดันออกไปครับดันออกไป เยี่ยมฮะ ครับต่อไประดับต่ำนะครับหรือโลนั่นเองนะครับผม แบบนี้เลยดันลงข้างล่างครับ30วินะทุกท่านะครับ30วิครับ เยี่ยมฮะ แบบนี้เลย ต่อไปนะครับ เมื่อกี้นะครับท่าแรกนะย่ำเท้า marching นะครับท่าที่2 heel นะครับ heel touch นะครับท่าที่2 heel touch เนาะ ท่าที่3เป็นนะครับ side step นะครับ side step นะครับก็คือการแตะด้านข้างนะครับเริ่มจากเท้าซ้ายแตะแบบนี้เลย side step นะครับ side step นะครับ ซ้ายด้วยนิดนึงนะครับ นี่ side step นะครับ นี่ครับ30วิเช่นเดียวกัน30วินะครับ ต่อไปกางแขนครับ30วิครับผม ช้าๆนะไม่ต้องรีบ30วิครับท่านี้จำท่าได้ก่อนเนาะ30วิครับ ต่อไปยกแขนครับผมยกแขนครับผม30วิเช่นเดียวกันนะครับ30วิครับ side step 30วินะครับยกแขนไปทีละแขนครับผม ทีละข้างนะทีละข้างเริ่มจากข้างซ้ายนะครับ เยี่ยมฮะ พอเราทำ side step เสร็จแล้วนะครับหรือการแตะด้านข้างเสร็จต่อไปเป็นท่า leg curl นะครับคือการพับขาจากด้านหลังนะครับแบบนี้เลย เราจะพับขาอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ leg curl เยี่ยมฮะ พอ leg curl เสร็จนะครับพอ leg curl เสร็จนะ30วิแล้วปรบมือครับ มือ แขนมานิดนึงนะครับปรบมือ เยี่ยมฮะ พอปรบมือเสร็จต่อไปนะครับแขนฉากนะแขนซ้ายแขนขวาสวนกันในลักษณะนี้นะครับ นี่เลย เยี่ยมฮะ ต่อไปนะครับยกแขนจากล่างขึ้นบนนะครับ นะ ยกแขนจากล่างขึ้นบนให้ได้กล้ามเนื้อหน้าแขนเนาะ โอเคแบบนี้เลย นี่ครับ30วินะ30วิฮะ เยี่ยมครับผม พอเราเสร็จนี่แล้วเราก็จะย่ำเท้าพร้อมกับสอดสร้อยมาลา30วิครับซ้าย ซ้าย ซ้ายขวา ซ้ายขวา30วินะครับย้ำนะ30วินะ ต่อไปเป็นท่า step touch ครับ นี่ครับ เยี่ยมฮะต่อไปเป็นท่า step touch นะ step touch นี่ยกมือขึ้นเหนือหัวเช่นเดียวกันนะครับผม ยกครับ เยี่ยมครับ พอเราทำท่า step touch เสร็จก็จะเป็น grapevine นะครับ grapevine 9ชิด9นี่ครับ9ชิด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  ชิด9ชิด9ชิด9ชิดเมื่อกี้นะครับระดับ ศีรษะแล้วเนาะเราทำระดับกลางบ้าง ชิด9ชิด ชิด9ชิด9ชิด9ชิด นี่ครับ9ชิด9ชิด30วิเนาะ ต่อไปเป็นท่า easy walk เดินตัว V นะครับ เดินตัว V มา ไปปึ๊บปึ๊บมือไปเอวด้วย นะครับ30วิครับซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้าย ขวาซ้าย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 ขวาครับ นี่ครับ easy walk easy walk นะ easy walk เนาะ เอวด้วยนะครับเอวด้วย นะครับ นี่ครับเอวด้วยนะ ทำท่า30 วิหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่า backward forward เนาะ เดินหน้าถอยหลังเริ่มจากซ้ายแตะแตะ9 9แตะ9 9 9แตะ1 2 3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 แตะ2 3แตะ3แตะ1 2 3แตะ1 2 3แตะ1 2 3แตะ แตะ1 2 3แตะ1 2 3แตะ1 2 3แตะครับเราก็จะกลับมาย่ำเท้า เพื่อพักหายใจนิดนึงนะครับเมื่อกี้วอร์มเนาะ อันนี้ท่าวอร์มไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นท่านะครับ exercise แล้วหรือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับเป็นอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกหมดเลยนะครับผม เราย่ำเท้านะครับ เริ่มจากต่อยตรงซ้ายก่อนนะ เริ่มจากหมัดตรงก่อนนะครับไปเตรียมตัวไปหมัดตรงฮึบ ฮึบ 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 เยี่ยมฮะ นะครับ30 วิเนาะพอหมัดตรงเสร็จหมัดเวียง หมัดเวียง30 วินะครับพอหมัดเวียงเสร็จหมัดงัด พอหมัดงัดเสร็จนะครับจบที่ท่าย่ำเท้านะครับซ้ายซ้าย ย่ำเท้าฮะ นะครับเราจะเอาอิงกับอันที่วอร์มแรกๆเลยครับที่เป็น marching step touch grapevine easy walk backward forward นะครับเราจะเอามารวมกันเนาะระหว่างพักเซตครับเซตหมัดเราก็จะเป็น marching เนาะ ต่อไปเซตศอกครับผมศอกซ้ายไป30 วิครับ ศอกตัดเนี้ย30 วินะ ท่านี้เรียกว่าศอกตัดนะครับ30 วิ พอครบ30 วิแล้วเป็นศอกงัดครับ เยี่ยมฮะ ศอกงัด เชือก ฮึบ ฮึบ ฮึบพองัดเสร็จเราจะเป็นศอกกลับนะครับหรือศอกกระทุ้งหลังนะครับพร้อมกับ touch back นะครับทำท่า touch back ไปด้วยคือใช้ปลายเท้าแตะข้างหลังนั่นเองแบบนี้ครับ นี่ครับเรียกว่า touch back เนาะ แตะหรือแตะข้างหลังนะครับพร้อมกับศอกนะ เยี่ยมฮะ พอทำท่านี้เสร็จนะครับเราจะพักด้วยการทำท่า step touch นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ step touch ครับ เยี่ยมฮะ พักหายใจ30วินาทีเนาะ โอเค นะครับ ต่อไปเราเป็นท่าเตะเนาะ ต่อไปเราเป็นท่าเตะนะครับเริ่มจากเตะตรงนะครับ แล้วมี3เตะเตะตรงเตะเฉียงแล้วกลับมาเตะตรงนะครับผม ไปเตะตรงซ้ายฮึบ ซ้ายขวา ซ้ายสะบัดปลายเท้าด้วยนะครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบต่อไปเตะเฉียงบิดลำตัวนิดนึง เยี่ยมฮะ แล้วกลับมาเตะตรงนะ เยี่ยมครับ พอเตะตรงเสร็จนะครับเราจะพักด้วยการทำท่า grapevine เนาะ ปึ๊บ grapevine มาเยี่ยมฮะ เริ่มจากข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายตลอดเนาะ โอเคเยี่ยมมากครับ เราฝึกจำท่าก่อนนะครับ เยี่ยมฮะ พอทำท่า grapevine เสร็จ ปึ๊บต่อไปเป็นท่าถีบนะครับเริ่มจากถีบตรงแล้วก็ถีบเฉียงแล้วก็กลับมาถีบตรง3ถีบนะ พอเราทำท่า grapevine เสร็จนะครับเราจะเริ่มจากการถีบตรงซ้ายนะครับ ถีบถีบ ถีบ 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 ถีบพอครบ30วินาที ครบ30วินะครับเฉียงบิดลำตัวนิดนึง เหมือนกับเตะเลยเนาะโอเค แล้วเตะเลยครับ มือด้วยนะมือด้วยนะ กลับมาถีบตรงครับถีบตรง ฮึบ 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 ฮึบพอเราถีบตรงเสร็จนะครับเราจะพักด้วยการทำท่า easy walk หรือเดินตัว V นั่นเองไปครับ V V ครับเอวด้วย หายใจเข้าลึกๆฮะ ถ้าในเอวดีนะฮะใช้เอวได้เลยครับ นะฮะใช้เอวให้เป็นประโยชน์นะครับผม เราจะไปท่าสุดท้ายกันแล้ว นะครับสองท่าสุดท้ายเนาะ โอเค เราทำท่านี้เสร็จเนาะ เราก็จะเป็นท่าเข่านะครับก็จะมีเข่าตรง เข่าเฉียงและกลับมาเข่าตรงเหมือนเดิม นะครับคล้ายๆกันเนาะ โอเคไปเข่าครับเข่าตรงฮึบ ชึบฮึบจากซ้ายนะฮึบ ฮึบ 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 ฮึบต่อไปเป็นเข่าเฉียงนะครับฮึบเฉียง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 บิดลำตัวเล็กน้อยมือด้วย ฮึบ ฮึบ ครับแล้วก็กลับมาเข่าตรงฮึบ ฮึบ เยี่ยมฮะ ต่อไปเราจะพักด้วยการทำท่า backward forward นะครับผม9 9 9แตะ แตะ1 2 3แตะ1 2 3แตะ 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 แตะแล้วเราก็จะนะครับ เราจะเข้าท่า ต่อไปนะครับ เราจะเข้าท่านะครับ touch back เนาะ touch back เนาะ โอเค3 2 touch back ไปครับ เข้าท่า touch back นะ พอ touch back ครบ30วินาทีแล้ว นะครับเราจะเริ่มจากการต่อยหมัดครับ ต่อยหมัดนะครับเริ่มจากหมัดตรงซ้ายเนาะ เราจะเข้าท่า touch back นะครับผม พอ 3 2 1นะครับพอเราพัก จากท่านะครับ backward forward เข้าท่า touch back นะครับ พอ touch back เสร็จเนาะเราก็จะย่ำเท้าย่ำเท้า เราจะเริ่ม cool down แล้วนะครับเรามือขึ้นเหนือหัวลดลงมาหายใจเข้าลึกครับ3รอบครับไป ย่ำเท้านะครับต่อเนื่องนะ นี้หยุดนะปึ๊บ หมุนไปทางซ้ายครับพร้อมกับท่าถวายบังคม หมุนขวาครับถวายบังคม ตรงกลางครับถวายบังคม เยี่ยมฮะ ต่อไปครับเป็นท่าหงเหินครับหงเหิน ขึ้นมาซ้ายก่อนนะเริ่มจากซ้ายนะครับพนมมือขวาครับหงเหิน พนมมือ ตรงกลางครับย่อตัวนิดหนึ่งฮึบ หงเหิน นะครับ ต่อไปนะครับเอาเอวบ้างเนาะเอวบ้าง ขึ้น เอียง เยี่ยมฮะ แล้วก็ขึ้นครับ เอียง ไปทางขวาเนาะ ขึ้นครับพนมมือ หมุนซ้ายครับ พนมมือออกไปพร้อมกับย่อขานิดนึง กลับมาพนมมือ พนมมือออกไปยื่นมือออกไปครับ โน้มเท้าไปด้านขวา พนมมือฮึบ พนมมือขึ้นมา วาดลงไป พนมมือขึ้นมาปึ๊บ เยี่ยมฮะ ปึ๊บ ขาขวาไขว้ขาซ้ายปั๊บ พนมมือขึ้นปึ๊บ ยืดลงมา เท่าที่ได้เนาะเท่าที่ได้ ปึ๊บ ขาซ้ายไขว้ขาขวาบ้างครับผม ปึ๊บ ลงมา ปึ๊บ ออกมาเท้าชิด ขึ้น ลง ขึ้นมา ปึ๊บ ขอบคุณครับ นี่ก็จะจบแล้วเนาะสำหรับการฝึกซ้อมนะครับให้ทุกท่านนะได้รู้ก่อนนะครับว่าท่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเต้นเข้าจังหวะกันนะครับทั้งหมด30 นาทีเนี่ย EP ต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ